สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna 888 คลิปที่ 371 นะ วันนี้เรามาอัปเดตอยู่ 3 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกหนึ่งนะ ก็เป็นเรื่องนะที่ตัวทีมนะมีการขยับนะการอัปเกรดเนี่ยไปวันที่ 14 มิถุนายนนะ เหมือนจะเป็นการอัปเกรดทั้งหมดเลยนะฮะ อีกอันนึงก็เป็นเรื่องปริมาณการเผาลูน่าเนี่ยเพิ่มขึ้น รวมถึงปริมาณการ stake ก็เพิ่มขึ้นนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือตัว Binance เองเนี่ยนะจะประกาศการเผาอีกครั้งหนึ่งในเดือนมิถุนาก็คือวันศุกร์นี้นะฮะคือวันที่ 2 มิถุนาจริงๆก็เผาวันที่1แหละแล้วก็ไปประกาศวันที่2นะฮะอันนี้ก็เป็นข่าวสำคัญสำคัญที่ผมมาพูดคุยกับจะแทรกข่าวอื่นๆเข้าไปด้วยนะ ซาอุดิอาระเบียเองตอนนี้ก็มีการเจรจาเข้าร่วมกลุ่มบริกซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยซาอุเองเนี่ยให้ความสนใจในการรวมทีม ฟอร์มทีมตรงนี้มากๆ ซึ่งสกุลเงินที่จะมีการใช้หลังจากนี้ก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับบล็อกเชนนะแต่ก็ยังไม่มีการแจ้งชัดเจนว่าจะใช้หยวนดิจิตอลหรือไม่ อีกอันนึงก็เป็นกราฟบิตคอยนะใครที่ซื้อบิตคอยไว้ยอดดอยสูงๆเนี่ยลองดูกราฟนี้เนี่ยคุณอาจจะ เปลี่ยนใจก็ได้นะ เพราะอะไรฮะเพราะว่า เจ้าของทวิตเตอร์คุณกิ้งก่าท่านนี้เนี่ยก็ทำนะฮะ all time high นะจุดสูงสุดแล้วก็จุดต่ำสุดไว้ให้ จุดสูงสุดเนี่ยจะเกิดนะฮะทุกครั้งเมื่อประมาณ 1,400 นะฮะ400 วันขึ้นไป เขาเอาสถิตินะอย่างที่บอกเนี่ยว่าการที่เราจะรู้อนาคตคือเราต้องดูย้อนกลับไปในอดีต ว่าในอดีตเนี่ยมันเป็นยังไง ทุกครั้งเนี่ยบิตคอยเนี่ยทำจุดสูงสุดนะราคาจุดสูงสุดนะ ในรอบถัดไปตามเปอร์เซ็นต์ต่างๆเนี่ยนะแล้วจะเกิดเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้กราฟนี้ก็กาวดีอยู่พอสมควร ครั้งแรกเนี่ยในปี 14เนี่ยนะฮะทำ all time high เนี่ยไปแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ย 1,484 วัน จึงเกิด all time high ครั้งใหม่นะก็คือ ตรงนี้ที่ราคาเมื่อปี 2018 นะหลังจากนั้นมาเนี่ยก็ราคาก็กดลงมานะฮะในจุดเส้นเนี่ยเส้นสีดำเนี่ยนะ แล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ไปทำ all time high อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เมื่อผ่านไปแล้ว 1,428 วันนะเขาก็คาดการณ์ว่าหลังจากนี้เนี่ย 1,450 วันเนี่ย นะฮะจะเกิด all time high อีกครั้งหนึ่งในราคาที่เท่าไหร่เนี่ย100,000นะ180,000 ดอลลาร์สหรัฐ อันนี้เป็นการคาดการณ์นะ ฉะนั้นนี่ก็กราฟถือว่ากาวอยู่พอสมควร ฉะนั้นคุณต้องรอให้ได้ 1,450 วันเลยนะเพื่อจะได้ราคานี้ การลงทุนไม่มีระยะสั้นฮะ เหมือนเดี๋ยวคุณไปเจออันนึงอ่ะผมชอบมากเลย ผมต้องขอบคุณ สมาชิกที่แชร์ปรัชญาของนักเศรษฐศาสตร์ท่านนี้มานะ ซึ่งสอนได้ดีมากนะ อีกเรื่องหนึ่งอย่างที่เรารู้กันนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มบิดเขาก็มีการรวมแพ็กทีมกันเป็นกลุ่มบิดพัดนะฉะนั้นแล้วเนี่ยประเทศสมาชิกต่างๆก็จะเข้าร่วมนะเราก็ต้องดูกันไปหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยประกาศขยับเพดานหนี้ขึ้นไปนะก็ทำให้โอ้โหนี่จากเดิมนะฮะที่เฟดนะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อจะสยบเงินเฟ้อเนี่ยไปไปมาๆเนี่ยเพิ่มเงินขึ้นไปอีกสรุปว่า เพิ่มดอกเบี้ยไปทำให้ธนาคารล้ม แล้วก็ขึ้นอยู่ดีนะสรุปจะขึ้นดอกเบี้ยทำอะไรนะนี่ก็เป็นสิ่งที่มีคนถาม อีกอันนึงก็เป็นการคาดการณ์ราคาเขามองว่าตอนนี้เนี่ยกราฟมันทำทรงในลักษณะนี้แล้วนะน้องแมวเหมียวของเรานะก็ราคาเนี่ยเป็นไปได้2ทางนะไม่ลงก็ขึ้นนะไม่ลงก็ขึ้นแต่หลายๆคนก็มองว่ามันขึ้นนะเพราะว่ามันจุดเนี่ยมันเส้นตัดกันพอดีแล้วนะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเริ่มจะเข้าใกล้ จุดสามเหลี่ยมนะเนี่ยก็คือปลายยอดชายธงนะโอกาสที่จะขึ้นนะคือก็มีสูงขึ้นประมาณ 500% นะซึ่งจะต่างจากอีกเจ้าหนึ่งเจ้านั้นเนี่ยเขามองว่า โอกาสที่มันจะขึ้นมากไปกว่านี้นะฮะก็แล้วแต่นะความกาวคือมันจะขึ้นจะลงยังไงมันก็ต้องรอการเป๊ก อีกอันนึงเม็ดเงินนะกว่า 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐไหลเข้านะ ไหลออกจากระบบธนาคารนะภายในระยะเวลาสัปดาห์เดียวอันนี้เราก็มองเห็นถึงมีความมีปัญหาของธนาคารเหมือนกันนะ ที่อยู่หรือกระเป๋าของผู้ใช้บิตคอยน์เนี่ยที่หลับไหลมานานนี้ก็มีการขยับเขยื้อนแล้วนะตอนนี้ก็แปลกๆดีนะ ตอนนี้เนี่ยมีกระเป๋าที่ได้รับเหรียญเขาเรียกว่ารับ AirDrop หรือเหรียญตั้งแต่ครั้งแรกๆเนี่ย ไม่เคยขยับเลยกลับขยับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะมีอะไรดีๆหลังจากนี้หรือเปล่าสำหรับ Ethereum นะก็มีข่าวอยู่พอสมควรนะอันนี้ King Kong ก็กาวเหมือนกันนะ อันนี้ ตัว Luna Burn Army นะก็ได้มีการแจ้งนะ มีการแจ้งเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งก็คือมีการปรับนะฮะปรับขยับเวลาใหม่นะจากเดิมเนี่ยที่มีการอัปเดตอัปเกรดอะไรในช่วง31พฤษภาเนี่ยนะก็จะเป็น14มิถุนาก็มีการขยับแผนนะไอ้ขยับแผนตรงนี้ผมก็มองว่า ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็สุดทางวันที่14นั่นแหละ14มิถุนานั่นแหละ หลังจาก14มิถุนาไปเนี่ยตัวทีมเขาเองก็จะทดสอบในเรื่องการจำลองสถานการณ์การ repeg นะเป็นการจำลองนะเป็นการทำ testnet เป็นการจำลองฉะนั้นการจำลองตัวนี้เองเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้peg มันจะปลอดภัยหรือไม่อันนี้คือ ต้องเข้าใจอย่างนี้นะทำไมต้องจำลองคือต้องจำลองเพื่อให้รู้ว่ามีความปลอดภัยในระบบของ Luna C หรือไม่นะ ส่วน AI ของอาจารย์คิมเนี่ยจะเป็นตัวไว้ป้องกันนะป้องกันการถูกโจมตีป้องกันการเพื่อเกื้อกูลเพื่อสนับสนุนในการ repeg อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญ มันก็จะมีอยู่2ส่วนด้วยกันคือส่วนหนึ่งคือการพัฒนาภายใน นะไอ้ตรงนี้เป็นกลไกสำคัญที่เริ่มต้นนะจริงๆเนี่ยบางคนบอกว่าทำไมต้องพัฒนาคือเราต้องเข้าใจว่าช่วงตอนที่มันล่มเนี่ยนะจนถึงปลายปี ที่แล้วเนี่ยมันไม่มีการเขาเรียกว่าบำรุงดูแลรักษาระบบเลย มันปล่อยให้ระบบรันกันแบบโบราณโบราณนะส่วนเชนอื่นก็พัฒนาไปเรื่อยนะของเรามันตกยุคฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะต้องพัฒนาให้มันเท่าเทียมไงเขาเรียกว่าสร้างความเท่าเทียมระหว่างเชนนะซึ่งจะเกิดขึ้นนะฮะประมาณวันที่ 14 มิถุนายนนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวสำคัญในการอัปเกรดระบบซึ่งจะเคียงคู่ไปกับ การทดสอบการ repeg นะฮะจนแน่ใจแล้วนะในระบบของ Testnet เนี่ยก็หลังจากนั้นมาเขาอาจจะเริ่มไปมองทุน อย่างที่ชุมชนน่ะเริ่มมองทุนมันจะมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะที่อยู่ในมูลนิธิของโดตอนที่มันหลุด peg อะที่มันยังคงเหลืออยู่ชุมชนก็เริ่มมีคำถามนะเหมือนตั้งคำถามว่าคุณจะเอาเงินนี้โอนให้ชุมชนหรือไม่ในเมื่อมันก็เคยเป็นของชุมชนไหมแต่จริงๆมันเป็นทรัพย์สินบริษัทนะTerraform Lab ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของการบังคับคดีหรือเปล่านะของศาลที่ถูกฟ้องนะเพื่อฟื้นฟูกิจการฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาให้มาเนี่ยมันก็จะผิดกฎหมายไหมอันนี้ก็น่าคิดอยู่เหมือนกันอีกอันหนึ่งคือการขอทุนสนับสนุนเพื่อที่จะมา peg เหรียญเนี่ย มันจะต้องมีเงินสักก้อนนะ ต้องมีเงินสักก้อนแล้วจะไปหาเงินนั้นจากไหนนะอันนี้ก็เป็นความคิดต่อไปที่จะเอามา peg นะก็ว่ากันไปสำหรับเรื่องโปรเจกต์กัน peg นะฮะ อีกข่าวหนึ่ง นะก็เป็นกราฟบิตคอยต่างๆนะแล้วก็เป็นการอัปเกรดแผนนะ ตัว Floki Inu นะพุ่งไป 400% หลังจากนะ Floki Inu นะเกิดเนี่ยมีการไปขึ้น spot นะในกีฬาปิงปองที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะก็เหมือนคล้ายๆเป็นสปอนเซอร์นะอันนี้ก็ทำให้ราคาขึ้นอันนี้ ผมก็ต้องขอบคุณนะฮะเจ้าของภาพที่มีการแชร์มานะผมก็ชอบนะการลงทุนเป็นเกมระยะยาวถ้าเกิดคุณอยากตื่นเต้นคุณก็ไปเล่นบาคาร่าสินะฮะอันนี้เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่มีชื่อเสียงนะ ผมก็เลยบอกว่าการลงทุนเนี่ยก็คือการรอคอยนะถ้าเกิดคุณไม่มีทุนพอที่จะไปต่อกรกับเจ้ามือ นะคุณก็จงสู้กับเจ้ามือโดยการนิ่งสยบความเคลื่อนไหว นะการนิ่งสยบความเคลื่อนไหวผมเคยพูดเรื่องขงเบ้งใช่ไหม รู้ว่าทัพซูมาอี้เนี่ยมาประชิดเมืองแล้วเนี่ยในเมืองไม่มีอะไรเลยฮะ ก็เหมือนเอาง่ายๆเลยเจ้ามือเนี่ยนะ บรรดาวานต่างๆเนี่ยเขามีกำลังพลเรือนแสนเลยมาประชิดเมืองคุณเนี่ยนะเขาก็หลอกล่อคุณให้คุณกลัวแต่คุณก็ใช้การที่ถือเขาเรียกว่าดีดขิมบนเชิงเทินนะก็เหมือนขงเบ้งอ่ะ เอาขิมไปนั่งดีดนะแซงนะว่าในเมืองนี่มีทัพนะมีทัพหมื่นเป็นหมื่นเป็นแสนเปิดประตูเมืองให้คนไปกวาดหน้าประตูเมืองอีกต่างหากนะแล้วก็ให้ม้าเนี่ยวิ่งลากไม้กวาดในเมืองเหมือนมีกองทัพ ซูมาอี้เห็นเข้าเนี่ยก็คิดว่าโอ๊ยขงเบ้งเนี่ยวางแผนที่จะให้เราเข้าเมืองไปติดกับ นะแต่จริงๆมันเป็นเมืองร้างเป็นแผนเมืองร้าง มันก็เหมือนกัน คุณไม่มีทุนนะคุณมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยนะวาฬเขาก็หลอกล่อคุณด้วยกราฟบ้างข่าวบ้างนะทั้งกราฟทั้งข่าว ทั้งการกดราคาต่างๆ นานาคุณเนี่ย คุณก็จะต้องเหมือนขงเบ้งอ่ะนะที่ดีดพิณบนเชิงเทิน ใจดีสู้เสือนะแล้วก็อยู่รอดต่อไป ฉะนั้นแล้วเนี่ย มันเป็นธรรมดาของกลไกตลาดเขาต้องใช้ทุกๆวิถีทางเพื่อ เรียกให้คุณคายเหรียญนั่นออกมานะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยพอคุณคายออกมาเนี่ยมันก็ขึ้นกลับหัวขึ้นเมื่อคุณขายสังเกตดูสิเมื่อคุณขายมันตวัดกลับคืนมาทุกทีก็แปลกดีเหมือนกันนะเมื่อเวลาคุณขายทำไมมันมีคนซื้อ แสดงว่ามันมีคนรอรับของคุณอยู่ถูกไหมมันก็อยู่ที่การรอคอย อันนี้ก็เป็นข่าวที่ผมอัปเดตให้คุณฟังไปแล้วนะ ส่วนJP Morgan นะก็มีการวิเคราะห์นะว่าอนาคตเนี่ยบิตคอยอาจจะกลับไปที่ 40,000 ได้นะนี่ก็เป็นการวิเคราะห์เรามาดูนะอุปทานของ Luna Sea ประจำวันกันนิดหนึ่งนะอันนี้เป็นวันที่ 1 พฤษภานะBinance เนี่ยมีการเผานะฮะประมาณ 1,300 นะฮะ300 ล้านลูน่านะหลังจากนั้นมาก็มีการเผาโปรเจกต์ต่างๆที่เกิดขึ้นเห็นไหมมันเผาเยอะขึ้นถูกไหม จากเดิมเนี่ยที่มันเหือดแห้งมากเลยไหม มันเหือดแห้งแล้วมันก็มีเผามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น วันนี้เองเนี่ยมีการเผาถึง 400 นะฮะ94 ซึ่งจริงๆพอรวมกันจากตรงนี้เนี่ยนะมันจะมากกว่า Binance อีกนะเนี่ยนะถ้าเกิดคุณลองเอาปริมาณพวกนี้มารวมๆกันนะอันนี้ก็เกิดจากอะไรฮะเกิดจากการโอนต่างๆที่เกิดขึ้นนะแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะที่เพิ่มขึ้นเป็น 0.5% นะ อันนี้ ยอดของการ stake ตอนนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะเป็น 14.36% นะ มีการถอนแล้วก็มีการฝากเข้าไปในทันทีนะฮะอันนี้คือยอดเกือบจะถึง1 trillion แล้วนะจริงๆเป้าหมายเนี่ย เป้าหมายจริงๆเลยเนี่ยต้องการ2 trillion ประมาณ2 trillion บางคนก็อยากให้ถึง4 trillion เลยด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าไปขนาดนั้นราคามันจะไป เกินกว่านั้นเพราะมันเคยมีตารางอยู่อันนึงที่มีการคำนวณนะว่าถ้าเกิดมีการ stake เนี่ยเผอิญที่มันไม่มีการ stake อยู่ ใน chain เนี่ยเพราะว่าตัว Exchange เองอ่ะ ก็ให้ดอกเบี้ยการ stake เหมือนกัน แล้วบางคนเนี่ยก็เอาไป stake ใน Exchange นะ มากกว่าเพราะว่า stake ใน Exchange เนี่ยถอนมาขายได้เลย กับถ้ามา stake ใน chain เนี่ยคุณต้องเป็นลักษณะไหนฮะคุณต้องติดอยู่อีก21วันคุณเอามาถอนขายไม่ได้มันก็เลยทำให้คนเลือกที่ stake ใน Exchange มากกว่าแล้วก็ให้ดอกไม่ต่างกัน เนี่ยมันเลยทำให้คนไม่มา stake ในนี้นะกลายเป็นเอาไปแช่ไว้ใน Exchange อ่ะอันนี้มันก็เลยเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันผมมองว่าทีมก็ต้องคิดแล้วนะว่า มันเกิดปัญหาอย่างเงี้ยคนมันเลยตัดสินใจในทำนองนั้นนะ จากเดิมที่คาดการณ์ว่าเมื่อเปิดระบบการ stake แล้วเนี่ยมันควรจะมีเหรียญไหลเข้ามาใน chain นะแล้วล็อกไว้เนี่ย กลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยเห็นนะฮะเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยของ Exchange แล้วเนี่ยฝาก Exchange ดีกว่าเพราะฝากแล้วสามารถถอนขายได้เลยถ้าราคาขึ้นนะอันนี้เป็นความคิดนะ เนี่ยอย่างที่บอกนะฮะเจ้ามือ Ethereum เนี่ยยุคดึกดำบรรพ์เลยนะได้ตื่นขึ้น ผมถึงบอกไงฮะว่าถ้าเกิดตัวคุณเองเนี่ยถือเหรียญต้นน้ำนะสักเหรียญหนึ่งซึ่งมันเป็น chain นะมันมีระบบมันมีการพัฒนาต่อยอดกันไปเรื่อยๆมันก็จะเหมือนนี่แหละ8 ปีเพิ่งขยับขยับทีทุกคนก็ตะลึงพึงเพลิดเพราะมันเป็นเงินถึงเท่าไหร่ฮะ14 ล้านดอลลาร์สหรัฐเห็นไหม ฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอ้เงินที่คุณถือไว้เพียงแค่เล็กน้อยในอนาคตมันอาจจะโตขนาดนี้ก็ได้ถ้าคุณรอได้นะ อันนี้มัน 8,000 Ethereum ใช่ไหมฮะเป็นมูลค่า ตอนนั้นน่ะ 8,000 Ethereum เนี่ยเขาอาจจะซื้อเพียงแค่เท่าไหร่เองอ่ะถูกๆนะฮะนึกออกไหมอาจจะเป็นเงินค่าหวยในอดีตนะซื้อมาแล้วก็กลายเป็นว่าแล้วเขาซื้อนานเท่าไหร่เมื่อปี 2015 นะ8 ปีที่แล้ว ตอนนี้เนี่ยนะหัวปี้นะก็ได้ยื่นใบขอใบอนุญาตนะฮะ สามารถซื้อขายคริปโตได้ มันก็มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วลูน่าได้ประโยชน์อะไร ผมก็ไปดูนะ ใน CoinMarketCap เนี่ยนะกระดานที่มีการเทรดลูน่าก็จะมีหัวปี้ด้วยนะ เนี่ยนะฮะอยู่อันดับที่18 แต่ปัญหาก็คือจะเป็นหัวปี้ฮ่องกงหรือเปล่านะนี่มันเป็น global หรือเปล่าฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูกันไปว่ามันจะมีลูน่าอยู่ในนั้นไหมนะถ้ามีลูน่านะก็เป็นผลดีนะก็เป็นผลดีอันนึงเป็นกราฟของลูน่า เขาก็บอกว่ามันทำโซนในลักษณะนี้เนี่ย มันจะกลับไปไหมเนี่ยนะถ้ากลับไป2สตางค์เนี่ยคนที่ขายในช่วงที่มัน sideway ลงมานี่ก็จะนั่งเศร้าก็ได้นะ ฉะนั้นเราก็รอดูกันไปนะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็เกาๆกันไป ตลาดหุ้นตุรกีนะพุ่งนะ 4.6% หลัง เออร์โดกันนะชนะซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนเก่านะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะประธานาธิบดีคนเก่าเขาได้รับเลือกตั้งเนี่ยนะพุ่งนะหุ้นพุ่งซึ่งเขาก็สนับสนุนแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นมิตรกับรัสเซียนะคนนี้นะคนนี้ อีกอันนึงก็เป็นข่าวนะของคนที่ถือเวโลนะหลายๆคนเห็นลูกศิษย์บอกโอ้ support เวโลมากเลยตอนนี้เวโลเนี่ยจะมีการ list เข้านะ Bybit นะ Bybit อันนี้ก็เป็นอีกกระดานหนึ่งเนอะ นี่ข่าวของหัวปี้นะหูปี้หัวปี้นะก็ ไปยื่นขออนุญาตที่ฮ่องกงฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าหลายๆกระดานเนี่ยก็คงจะไปดำเนินการนะขอใบอนุญาตเพราะว่ามันจะเริ่ม ตั้งแต่วันที่1มิถุนายนนี้แล้วนะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะส่วนเรื่องเพดานหนี้สหรัฐอเมริกาก็คงจะจบตามนั้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ย สองพรรคเขาตกลงกันได้แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ขยายเพดานหนี้ครั้งนี้เนี่ย ก็มีเม็ดเงินที่เกิดขึ้นนะซึ่งใช้ได้ต่อไปอีก2ปีนะฮะเราก็จะต้องมาขยายกันอีกซึ่ง ก็ข่าวว่ามีการขยายมาแล้ว 90 กว่าครั้งนะก็ขยายกันไปเรื่อยๆจนเป็นฟองสบู่ที่ใหญ่มากไม่รู้จะระเบิดเมื่อไหร่นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้แผนเรื่องสร้าง CBDC เพื่อรีเซ็ตหนี้นี่ก็เป็นอะไรที่น่าคิดนะในอนาคตก็ต้องดูกันยาวๆนะฮะว่าจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆเนี่ยเมื่อคืนนี้บิตคอยน์ก็ขึ้นใช่ไหมถ้าเกิดทะลุแนวต้านไปได้เนี่ยอาจจะเป็นขาขึ้นไปเลยนะฮะ ก็ต้องรอดูกันตอนต่อไปสำหรับบิตคอยน์นะ ก็จะประคับประคองไปอย่างเงี้ย17 ตุลา66หรืออาจจะพุ่งไปเลยนะฮะนี่ก็ อย่างที่บอกแหละเห็นไหมพอมันลงมาเสร็จมันก็ขึ้นนะฉะนั้นเมื่อวันหนึ่งมันลงวันหนึ่งมันจะขึ้นนะก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้